สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ในตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่าจะชวนคุยกันเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมในการซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดรอง นักลงทุนที่ซื้อขายหุ้นสามัญอาจคุ้นชินกับการจ่ายค่าธรรมเนียมที่คิดจากปริมาณการซื้อขาย หรือนักลงทุนที่ชอบลงทุนในกองทุนรวม ก็จะชินกับค่าธรรมเนียมที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย หรือสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน อย่าง Front End Fee Management Fee Switching Fee และ Brokerage Fee แต่ถ้าเป็นตลาดรองตราสารหนี้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus จำกัด หรือที่เรียกย่อๆว่า เอ เอส พี เอส จะไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม ยกเว้นในกรณีที่ผู้ซื้อต้องการเบิกใบหุ้นกู้ ทางเราจึงต้องเก็บค่าธรรมเนียมที่นายทะเบียน และศูนย์รับฝากหลักทรัพย์คิดค่าบริการออกใบหุ้นกู้ ทีนี้นักลงทุนอาจสงสัยว่า แล้ว เอ เอส พี เอส ได้อะไรจากการซื้อขายตราสารหนี้กับนักลงทุน คำตอบคือ เราได้ส่วนต่างจากการซื้อขายที่เรียกกันว่า Bid Offer Spread ซึ่งเราจะทำการเจรจาต่อรองกับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ให้ได้ราคาที่เป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย โดยราคาที่ตกลงกันได้นั้นต้องไม่ off market จนเกินไป เนื่องจากสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยหรือไทย บี เอ็ม เอ ได้ทำการมอนิเตอร์ทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นในตลาดรอง ซึ่งถ้ามีธุรกรรมใดที่ราคาซื้อขายแตกต่างจากราคาที่ควรจะเป็น หรือนิยามในตลาดนิยมใช้คือคำว่า off market ในระดับที่มีนัยยะสำคัญ ก็จะมีตำรวจตราสารหนี้ที่รู้จักกันในนามสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย จะขอเหตุผลหรือคำอธิบายจากธนาคารหรือโบรกเกอร์ว่า ราคานี้ท่านได้แต่ใดมา ค้ากำไรเกินควรไปหรือไม่ ดังนั้น นักลงทุนสามารถสบายใจได้ว่า ราคาที่เกิดขึ้นในตลาดรอง นอกจากขึ้นกับความพอใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแล้ว ยังมีองค์กรที่กำกับดูแลคอยตรวจสอบอีกด้วย คาดว่านักลงทุนตราสารหนี้ทุกท่านคงสบายใจเรื่องค่าธรรมเนียมที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว แต่อาจสงสัยว่าถ้าอยากจะเริ่มลงทุนด้วยจำนวนเงินไม่มากนัก เพื่อเป็นการชิมลาง ต้องใช้จำนวนเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ เราสามารถไปหาคำตอบกันได้กับรู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ใน episode ที่สามค่ะ